โอเค จะบอกให้ในสี่ในสี่ข้อเนี้ย มันเป็นข้อที่ฝนอะไล่ step มาให้แล้วนะ คือคือการคิด pH อะ อันเนี้ยมันเป็นแบบ จากกรดเบสเนาะแต่ว่าถ้าหลังจากเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์ ที่แบบเราต้องไปคิดพวกเกลือคิดเรื่องของการทำปฏิกิริยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้อันเนี้ย มันเป็นการไล่ step pH คือถ้าหนูทำสี่ข้อนี้ถูกหนูมีโอกาสที่จะทำอันหลังถูกด้วย แต่ถ้าทำสี่ข้อนี้ผิด ก็แสดงว่าเรามี concept มาก ๆ ให้เราไปทวนพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเขียนสมการการแตกตัวทำอย่างไร การคิด pH ทำอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ นั้นอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเราเห็นโจทย์เนาะ โจทย์ให้อะไรมาไฮโดรคลอริก คือทุกคนต้องรู้เลยว่าไฮโดรคลอริกเนี่ยเป็นตัวแก่ นั้นถ้าเป็นตัวแก่ปุ๊บ จริง ๆ แล้วพี่ฝนไม่ไม่อยากเขียนสมการอะไรนะ เพราะว่าเราเรียนมาเยอะมาก วันนี้มันเป็นวันสรุปเนาะแบบสรุปเพื่อจะมี concept ตรงไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ย จริงๆแล้วน้องควรจะแบบเห็นเลขเนี้ยเรารู้เลยว่า h บวกมันเป็นสิบยกกำลังลบสอง คือน้องเห็นปุ๊บน้องควรจะตอบเลยว่า pH ตรงนี้มีค่าเท่ากับสอง เนี่ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเขียนให้ก่อนก็ได้ ลบ log h บวกใช่ไหม มันก็ต้องเป็นลบ log ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งลูก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งคืออะไรศูนย์จุดศูนย์หนึ่งก็ ลบ log หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสองอะ มันก็คือตอบสองเลย คือน้องควรจะเห็นปุ๊บอ๋ออันนี้สองเลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งคิดอันนี้แล้ว กรณีที่เป็นตัวแก่ แต่ข้อที่สองเนี่ยฝากทุกคนไฮไลท์นิดนึง มันจริง ๆ มันก็คือการคิด pH แบบธรรมดานั่นแหละ ดังนั้นถ้าเราเอาจากที่พี่ฝนมาบอกเมื่อกี้ อันนี้คือหนูเห็นอันนี้เป็นหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสองพี่ฝนบอกว่าอันนี้ pH เท่ากับสองแสดงว่าอันนี้หนูเห็นเป็นหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบแปด pH ต้องเท่ากับแปดเลยไหมคะ หนูย้อนกลับไปดูก่อน เอช บี อาร์ เป็นอะไร เป็นกรด กรดที่มี pH เท่ากับแปดได้หรอ ใช่ไหม ได้หรอ ไม่ได้ ถูกปะดังนั้นข้อเนี้ยที่ไฮไลท์ให้ก็คือ กรณีที่กรดเข้มข้นน้อยมากๆลูกกรดหรือเบสก็ได้ เข้มข้นน้อยมากๆ น้อยกว่าสิบยกกำลังลบเจ็ดอะหรือว่าสิบยกกำลังลบเจ็ดลงไปก็ได้อะน้อยกว่าหรือเท่ากับสิบยกกำลังลบเจ็ด เราจะต้องคิดการแตกตัวของน้ำด้วย แล้วถามว่าแล้วทำไมข้ออื่นไม่คิด เพราะน้ำมันแตกตัวแค่สิบยกกำลังลบเจ็ดลูก น้ำแตกตัวแค่สิบยกกำลังลบเจ็ดดังนั้นเนี่ย ตัวอื่นนะมันจะไม่มีผลเนี่ยอย่างเช่น อย่างเช่นสมมติว่าฝนคิดอันเนี้ยมันได้สิบยกกำลังลบสองใช่ปะ แล้วที่ฝนไปคิดของน้ำอีกอะลูก H บวก กับ OH ลบ แล้วอันเนี้ยคือสิบยกกำลังลบเจ็ดกับสิบยกกำลังลบเจ็ดพอหนูคิด h บวกรวมจากข้อที่หนึ่งอะมันก็จะเป็นสิบยกกำลังลบสองบวกกับสิบ ยกกำลังลบเจ็ดอะมัน มันก็คืออะไร มันก็คือ คิดเลยก่อน อันนี้คือหนึ่งคูณสิบกำลังลบสอง อันนี้ก็คือสิบยกกำลังบวกกับสิบยกกำลังลบห้าคูณกับสิบยกกำลังลบสองใช่ไหมลูกก็คือหนึ่งบวกกับศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งแล้วก็คูณด้วยสิบยกกำลังลบสองมันก็คือหนึ่งจุดศูนย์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 หนึ่งอีอะเอามาอย่างตรงเนี้ยเอามาทำไมก่อนใช่ไหมเออดังนั้นถ้ากรณีที่มันแบบกรดที่มันเข้มข้นแบบสิบยกกำลังลบหกอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่คิดด้วยซ้ำแต่ว่าพอมันเป็นน้อยกว่าสิบกำลังลบเจ็ดเราต้องคิดการแตกตัวของน้ำนะลูกนะแสดงว่าข้อนี้เราก็ต้องคิด เอช บี อาร์ ปกตินั่นแหละให้มาเป็น H บวกกับ บี อาร์ ลบแล้วอันนี้ก็คือสิบยกกำลังลบแปดเนาะเพราะว่าเริ่มต้นคือสิบยกกำลังลบแปดแต่ H บวกที่หนูคิดน่ะมันต้องเป็น H บวกรวมก็คือสิบยกกำลังลบแปดบวกกับสิบยกกำลังลบเจ็ดซึ่งตัวเนี้ยมาจากน้ำด้วยโอเคเนาะดังนั้นก็จะได้เป็นหนึ่งจุดหนึ่งไหมวิอุ้ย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 ตรงไหนหนึ่งจุดหนึ่งไหมหนึ่งจุดหนึ่งแหละเดี๋ยวขอลองคิดให้ดูก่อนอันนี้ก็คือสิบยกกำลังลบหนึ่งศูนย์จุดหนึ่งไหมใช่ไหมลูกศูนย์จุดหนึ่งคูณด้วยสิบยกกำลังลบเจ็ดเผื่อใครมองเลขไม่ออกอันนี้ก็เหมือนเป็นหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบเจ็ดใช่ไหมลูกแล้วเราก็จับศูนย์จุดหนึ่งกับหนึ่งมารวมกันก็ได้มาเป็นหนึ่งจุดหนึ่งคูณด้วยสิบยกกำลังลบเจ็ดโมลาร์นะลูกเนาะอันนี้มาจากน้ำนะแล้วหนูก็ไปคิด pH เลย pH เท่ากับขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขเจ็ดลบล็อกหนึ่งจุดหนึ่งได้เท่ากับหกจุดเก้าหกเห็นปะเป็นกรดละใช่ไหมน้อยกว่าเจ็ดโอเคเนาะเออดังนั้นไฮไลท์ไว้เลยนะกรดหรือเบสที่มีความข้นน้อยมากๆแบบเนี้ยต้องคิดกันในตัวของน้ำด้วยใครผ่านแล้วกดยกมือให้พี่ฝนหน่อยค่ะเช่นเดียวกันพอตอนนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วเนาะก็เหมือนเดิม step เดิมที่พี่ฝนเคยสอนอะเวลาที่เราคิด pH เนี่ยสูตรมันก็มีแค่ลบ log H บวกนั่นแหละแต่หนูต้องแยกให้ออกว่าเรากำลังคิด pH ของอะไรมีอะไรบ้างมีตัวแก่ทั้งหมดก็คือกรดแก่เบสแก่เนาะแตกตัวร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีตัวอ่อนทั้งหมดที่ต้องคิดกาก้าใช่ไหม H บวกเท่ากับกากาก้าเนาะแล้วก็มีอีกอันนึงคือเกลือเนาะเกลือก็คือต้องคิดไฮโดรไลซิสแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือ buffer ทีนี้ก่อนที่จะไปเกลือหรือว่าไป buffer เนี่ยค่ะลูกเราก็ต้องมาดูจากตรงนี้ก่อนเนี่ยเช่นข้อที่พี่ฝนให้หนูมาตรงเนี้ยมันเป็นการคิด pH ของอะไรเนี่ยค่ะลูกซึ่งจากตรงเนี้ยเราจะสังเกตเห็นว่าอันนี้มันคือความข้นของเกลือใช่ปะซึ่งเดิมเนี่ยพี่ฝนจะสอนว่าเวลาเราคิดเกลือเนี่ยเราจะต้องแตกตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้วก็ไปคิดค่า K hydrolysis ใช่ไหมคะแต่โดยส่วนใหญ่ในข้อสอบของมปลายเนี่ยมันก็คล้ายๆกับค่า K นั่นแหละค่ะลูกดังนั้นพี่ฝนขอให้สมการของเกลือนิดนึงกรณีที่มันเป็นเกลือกรณีที่มันเป็นเกลือนั่นนะมันจะมีสูตรอยู่สองอันจดไว้ตรงไหนดีเนาะตรงไหนดีเนาะ ตรงนี้ก็ได้ กรณีที่เป็นเกลือใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นไฮโดรไลซิสเอ้ย โอ เอช ใช่ไหมคะ เท่ากับ square root พี่ฝนจะต้องเขียนเป็น K hydrolysis นะ เหตุผลเพราะว่ามันไม่ได้เป็น เค เอ หรือ เค บี เนาะ ซึ่ง K hydrolysis ในที่นี้ค่ะ มันจะคิดจาก เค ดับเบิลยู ส่วนด้วย เค เอ คูณกับ ซี เอส หรือเราอาจจะจำง่ายๆก็คือ K hydrolysis แล้วมันปรากฏไฮดรอกไซด์มา มันก็คือเหมือนกับ เค บี ใช่ปะซึ่ง เค บี หนูคิดจาก เค ดับเบิลยู ส่วนด้วย เค เอ ก็ได้ ก็ได้ค่ะลูก กับอีกอันนึงก็คือกรณีที่เป็น โอ เอช ลบ เอ้ย H บวก ใครที่แบบพี่ฝนให้สูตรอะไรสมการอะไรจำไม่ได้แล้ว ไปทวนคลิปที่เราเรียนได้เลยนะน้องนะ H บวกก็เหมือนกัน พี่ฝนก็จะเขียนเป็น K hydrolysis คูณความข้นของความข้นของเกลือเนาะ ซึ่งพอใช้ เค ดับเบิลยู ก็จะเป็น เค ดับเบิลยู ส่วนด้วย เค บี ใช่ไหมคะ แล้วก็คูณกับ ซี เอส แบบนี้ มันก็จะมีการคิด pH ของ buffer พี่ฝนแทนไปเลยละกัน แต่จริงๆมันมีในชีตหลังๆอยู่ ถ้าในกรณีที่เป็น buffer จะมีอยู่แค่ไม่กี่สูตร ถ้ากรณีที่เป็นกรด buffer กรดนะลูก เราก็จะคิดเป็น pH เท่ากับ พี เค เอ ลบ log กรด ส่วน log เกลือ แค่นี้เลย แล้วก็ถ้าเราคิด พี โอ เอช ก็คือเบส มันก็จะกลายเป็น พี เค บี ลบ log เบส ส่วนเกลือ แค่นี้เลย ทีนี้ถ้าเป็น buffer กรดเนาะ ถ้ากรณีที่เราเติมกรดอะลูก ถ้าเราเติมกรดพี่อ่อนเขียนไงดี ถ้าเราเติม H บวก ใช้สัญลักษณ์แบบนี้ได้ไหม ถ้าเป็น pH อันเนี้ยมันจะบวกอันนี้เข้าไปนะ บวก H บวกที่เรา อืม ใช้สัญลักษณ์แบบนี้ดีกว่า ถ้าเติมกรดเข้าไป x เนาะ ข้างบนมันจะบวก x ข้างล่างมันจะลบ x นี่เผื่อมันแบบ advance มากๆ แล้วอันนี้ก็ถ้าถ้าเติมกรดลงไปในเบส อันนี้มันจะลบ x แล้วอันนี้จะบวก x แทน แต่ถ้าหนูเติมเบส อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้อสอบเราจะเจอไหมเนาะหมายถึงว่าที่หนูไปสอบ แต่ว่าถ้า advance มากที่สุดคืออันนี้ละ ดังนั้นถ้าเติมเบสเนี่ยลูกกรดมันจะถูกดูดไปใช่ไหมมันก็จะลบ x แล้วก็เกลือก็จะบวก x แล้วก็ถ้าเราเติมเบสลงไปนี้ก็จะบวก x แล้วอันนี้ก็จะลบ x พี่หวันพูดอะไรเติมกรดเติมเบสอะไร ก็คือ buffer เนี่ยมันเป็นตัวที่มันเปลี่ยนแปลง pH ได้ค่ะได้น้อยใช่ไหมคะ ซึ่งเขาก็จะชอบถามว่าถ้าเติมเบสลงไปในสารละลาย buffer เท่านี้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ pH เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ เราก็คิดแบบปกติก่อนนี่คือ buffer ทีนี้เวลาเราเติมเนี่ยค่ะ มันก็จะเติมเข้าไปกี่โมลาร์หนูก็ว่าไป ถ้าสมมติว่าเติมเข้าไป x โมลาร์หนูก็ไปบวกในกรดเลย อันนี้ก็เอาไปลบเลย แต่ถ้าหนู เติมเบสเข้าไป x โมลาร์เหมือนกัน ถ้าเป็นกรดก็อันนี้ลบไปเลย อันนี้ก็บวกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแบบบวกลบบนล่างเฉยๆ อันนี้ฝนให้ trick ในการทำเนาะ เผื่อไปเจอเฉยๆค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเจอไหมแต่อาจจะมีก็ได้ ถ้าข้อสอบมันเวอร์เวอร์มากๆ มันก็ไม่ได้เวอร์นะคะ มันก็คือสิ่งที่เด็กๆต้องรู้นั่นแหละเนาะ ดังนั้นกลับมาที่ข้อนี้กัน อันเนี้ย เอ็น เอช สี่ ซี แอล ใช่ไหม คือทุกคนต้องรู้เลยว่ามันคือเกลือ เออ มันคือเกลือ แล้วทุกคนก็ต้องรู้ด้วยว่าอันเนี้ยเป็นเกลือกรด โดยที่ไม่ต้องเขียนสมการ บางคนอาจจะใช้ trick ว่าอันเนี้ยเกิดจากอะไร อันนี้เกิดจากแอมโมเนียซึ่งเป็นเบสแก่ เอ้ยบทเบสอ่อนเนาะ กับไฮโดรคลอริกซึ่งเป็นกรดแก่ แล้วเราก็บอกว่านี้เป็นเกลือกรดเลยก็ได้ พอรู้เลยว่าเป็นเกลือกรดปุ๊บน้องก็ใส่สูตรเลย แสดงว่ามันต้องแตกตัวออกมาให้ H บวกแน่นอน ก็ square root K ไฮโดรลิซิสส่วนด้วย ขอโทษค่ะ คูณกับ C A เนาะ ซึ่งเดี๋ยวดูนะ K ไฮโดรลิซิสแต่ว่าพี่ฝนให้ เค บี หนูมาเนาะ ให้ เค บี หนูมา แสดงว่าเราต้องทำให้มันเป็น เค เอ ป่ะ ก็ต้องเป็น เค ดับเบิลยู ส่วนด้วย เค บี คูณกับ C อ๋อไม่ใช่ ซี เอ ลูก ซี เอส C กรดนะ C ซอ มันพ่นของซอเนาะ มันก็แทนค่าเลยลูก ก็ หนึ่งจุดแปด คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบห้า no แทนค่าผิด สิบ ยกกำลังลบสิบสี่ หารด้วย หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า แล้วก็ความข้นของอันนี้ก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง น้องก็คิดเลข สิบ ยกกำลังลบสิบสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง หารด้วย หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า อ่ะ หนูจะได้ออกมาเป็นเพื่อนใส่ root answer ก่อน เพื่อนได้มาเป็น สองจุดสามหก คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบหก เพื่อนมาคิด pH ตรงนี้นะ pH ก็เป็น หก ลบ log สองจุดสามหก หก ลบ log สองจุดสามหก ได้ ห้าจุดหกสาม ค่ะ ก็น่าจะใช่ เพราะว่ามันค่อนไปทางกรดเนาะ โอเคเนาะ อ่ะ ดังนั้นทุกคน เสร็จแล้วก็ยกมือเอามือลงให้พี่ฝนหน่อย แล้วเดี๋ยวลองไปดูข้อที่สี่กันลูก โอเคดีมาก ทีนี้กรณีที่เป็นข้อที่สี่บ้าง ข้อที่สี่แอบหลอกมานิดนึง อันเนี้ยเห็นปุ๊บต้องรู้เลยว่าเป็นเกลือเบส เพราะว่ามันมาจากเบสแก่ พอมันมาจากเกลือเบสปุ๊บ น้องก็ต้องตั้งเลย โอ เอช ลบ เท่ากับ square root K ไฮโดรลิซิส คูณกับ ซี เอส มันเป็นเกลือเบสใช่ไหมลูก เขาให้ เค บี มาแล้วอะ เนาะ แสดงว่าอันเนี้ยเอาไปแทนในไฮโดรลิซิสได้เลย ทำไม ที่พี่ฝนถึงไม่ค่อยอยากให้จำเพราะว่า ถ้าหนูจำเป็นสูตรอะลูก ทุกคนมักจะชอบเขียนชอบจำสูตรมาเป็นแบบนี้ อ๋อ OH ลบใช่ไหมหนูก็จะตั้งแบบนี้รอเลย อย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้เขาไม่ได้ให้ค่า เค เอ นะ เขาไม่ได้ให้ค่า เค เอ ของ เอส ซี เอ็น เขาให้ค่า เค บี แล้วอะซึ่ง เค บี มันก็คือ K hydrolysis ของตัวนี้แล้ว คือเป็นค่าที่ไหนตัวของคู่เบสใช่ไหมของตัวนี้แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมาแทนสูตรแบบนี้ไง ดังนั้นใครจะจำสูตรอะไรมาก็ตามเนี่ย จะต้องรู้ก่อนว่าที่มาของสูตรคืออะไรเนาะ หนูถึงจะทำโจทย์ advance ได้นะคะลูก นั่นนี่คือ K hydrolysis เนาะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า K hydrolysis ในเมื่อแตกตัวให้ตัวนี้ K hydrolysis ของหนูก็จะเหมือนกับ เค บี หนูก็จับ เค บี มาใส่ได้เลย ดังนั้นอันนี้ก็ หนึ่งจุดสอง คูณด้วย สิบยกกำลังลบเก้า ซี เอส ก็คือ สิบยกกำลังลบสอง หนึ่งจุดสองคูณสิบยกกำลัง โอ้หนึ่งจุดสองคูณสิบยกกำลังลบเก้าคูณด้วยสิบยกกำลังลบสอง เลขไม่ลงตัวอีก เพราะว่าตอนพี่ฝนแต่งโจทย์พี่ฝนไม่ได้กดเครื่องคิดเลข ดังนั้นขออภัยที่เลขไม่ค่อยงามเท่าไหร่ พี โอ เอช ของน้องก็จะเป็นหกลบล็อก สามจุดสี่หก หนูก็จะได้ประมาณห้าจุด สี่หกเหมือนกันโอ้ทำไมมันเท่ากับข้างบนเลยเอาคล้ายๆ ดังนั้นขอเปรียบเทียบให้ดูนิดนึงเนาะ อย่างเช่นอันนี้รู้ว่าเป็นเกลือกรดใช่ไหมลูก K hydrolysis ต้องเป็น เค เอ เนาะ แต่ว่าโจทย์ให้ เค บี มา ก็เลยต้องใช้ เค ดับเบิลยู ส่วนด้วย เค บี แต่สำหรับข้อนี้มันเป็นเกลือเบสเนาะ K hydrolysis ของหนูต้องเหมือนกับ เค บี อยู่แล้ว ดังนั้นเขาให้ เค บี มาก็เลยเอาไปใช้ได้เลย ดังนั้นดูด้วยว่าโจทย์ให้อะไรมาเนาะ ไม่ใช่แบบ คือบางคนอะไม่เข้าใจสูตรจริงๆอะชอบแบบ อ๋อ ถ้าเขาให้ เค บี ฉันก็จำไว้เลยว่าฉันต้องคิดจาก เค ดับเบิลยู ส่วนด้วย เค เอ อย่างเงี้ยค่ะลูก มันไม่ใช่เนาะ นั้นเราต้องดูด้วยว่าที่เขาให้ตัวเนี้ยกับ เค บี มันสัมพันธ์กันแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยน แต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวกด อันนี้เขาให้ เค บี มันไม่สัมพันธ์กัน เราก็เลยต้องใช้เป็น เค ดับเบิลยู ส่วนด้วย เค บี เพื่อที่จะออกมาเป็น เค เอ แต่ว่าเหมือนเดิมเนาะพี่ฝนเคยสอนแล้วว่าแบบมันไม่ได้เกิดมาจากการที่ เค ดับเบิลยู ส่วน เค บี แสดงว่าเรามองว่า K hydrolysis เหมือนมันคือ เค เอ ไม่ใช่นะ ทุกคนจำได้เนาะเออ น้องอาจจะกลับไปทวนคลิปเรื่องไฮโดรลิซิสเดิมว่าสูตรเนี้ยมันมาได้ยังไง แล้วทำไมต้องเป็น K เค ดับเบิลยู ส่วนด้วย เค บี ใบให้ก็คือมันมาจากสมการการแตกตัวของน้ำที่เอาเราเอาไปลบกับสมการแตกตัวของเบสเนาะเออเผื่อใครแบบลืมอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นก็อยากให้จำสูตรไปทำข้อสอบนั่นแหละ จะได้ทำเร็วเนาะแต่ว่าทุกคนต้องต้องได้ทริคด้วยว่าแบบมันทำไมถึงเป็นเช่นนั้น โอ้ยลืมถามข้อที่สี่ใครเสร็จแล้วกดยกมือให้พี่ฝนหน่อย ข้อห้าลูก ให้เรียงลำดับ เบสอ่อนทั้งสี่ตามค่า เค บี จากน้อยไปหามาก ตามค่า เค บี ให้อะไรมาให้ pH ให้เรียงลำดับเบสอ่อนทั้งสี่ตามค่า เค บี อ๋อ ปกติแล้วเราจะบอกว่าตัวนี้เป็นเบสที่แก่หรือว่าเบสที่อ่อนมาจากค่า เค บี เนาะ ซึ่ง เค บี คือมันคิดจากอะไรนะ เค บี ลูก บี โอ เอช แตกตัวได้มาเป็น B บวกกับ OH ลบใช่ไหม แล้ว เค บี ของหนูก็คิดมาจากความข้นของ B บวก คูณกับความข้นของ OH ลบ ส่วนด้วยความข้นของ บี โอ เอช ดังนั้นเนี่ย การที่เราจะบอกว่าเป็นเบสที่รุนแรงไหม เราจะดูปริมาณ OH ลบที่มันแตกตัวออกมา แสดงว่ายิ่ง เค บี สูง OH ลบก็จะยิ่งสูงด้วย หรือว่าแตกตัวออกมาได้เยอะด้วย ดังนั้นเนี่ย ถ้ากรณีแบบนี้เนาะ เราจะดูแล้วก็พิจารณาจาก OH ลบใช่ไหมคะ ถ้า OH ลบมาก แสดงว่า เค บี มาก เนาะอันนี้คือตามหลักปกติ แต่จริงๆแล้วในเมื่อเรามีค่า pH เราไม่ต้องมาแปลงกลับไปกลับมาละ นั้นการที่เรามีค่า pH ถ้าเอาแบบง่ายๆเลยก็คือ ถ้าสมมติว่ามันเข้าใกล้สิบสี่ใช่ปะ pH ของหนูอะ pH มันจะมีหนึ่งถึงสิบสี่ดังนั้นถ้าเข้าใกล้สิบสี่คือเป็นเบสที่รุนแรงมาก ถ้าเข้าใกล้หนึ่งก็คือเป็นกรดที่รุนแรงมากๆ แค่นี้เลย ดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ค่า pH ได้เลย ถ้าสมมติว่าเราคิดจากค่า pH เนาะอันนี้ก็เป็นเบสที่แรงมากที่สุดอ๋อแต่ถ้าถามหาน้อยไปมากก็ A ไหมลูก A น้อยกว่า B น้อยกว่า C น้อยกว่า D เนาะก็ A น้อยกว่า B น้อยกว่า C น้อยกว่า D ตอบข้อหนึ่งเลย แต่ใครแบบอุ้ยยังไม่เคลียร์อีก บางคนแบบคิดข้ามไม่เป็นแบบต้องดู step อะไรเงี้ยก็ดู pOH ก็ได้ pOH อันนี้ก็จะประมาณ อุ้ยเจ๊ลบเลขผิดปะ ห้าจุดห้า อันนี้แต่อะไรนี่ ห้าจุดสี่ ไม่น่าใช่นะ สี่จุดสี่ อันนี้อะไรอะ สามสองบอกสองจุดสามนะลูกเนาะ อันนี้สามจุดแปด อุ้ยเลขมันไม่เรียงหรอเพิ่งเห็น อุ้ยขอโทษได้ไหม เอาใหม่ทุกคนเลขมันไม่เรียง เอาใหม่ อันนี้น้อยสุดเนาะ A B D แล้วก็ C มา A B D C ข้อสองลูก โอเคนะ ทีนี้ถ้าถ้าเราจะพิจารณาจากอันเนี้ย เราได้ pOH แล้วใช่ไหม น้องก็สามารถคิด OH ลบได้ อันนี้มันก็จะเป็นสิบยกกำลังลบห้าจุดห้า อันนี้ก็สิบยกกำลังลบสี่จุดสี่ อันนี้ก็สิบยกกำลังลบสองจุดสาม อันนี้ก็สิบยกกำลังลบสามจุดแปดเหมือนเดิมไหมลูก แสดงว่านี้น้อยสุดปะ ใช่ไหม มีค่าน้อยสุดก็จะมีความเป็นเบส แตกตัวออกมาได้น้อยที่สุดเนี่ยค่ะลูก ถ้าเราพิจารณาจากอันนี้เนาะ ก็เหมือนกัน แล้วแต่เลยว่าเราจะคิดแบบไหนนะคะ ไปกันต่อ โอเคเนาะใครผ่านเอามือลงให้พี่ฝนหน่อย โอเค ไปต่อ ข้อที่หกกำหนดให้ A เนาะให้ A มาเป็นสารละลาย เค โอ เอช ละลายในน้ำได้เท่านี้ แล้วก็ให้ B มาเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ละลายน้ำได้เท่านี้ จากข้อมูลที่ที่กำหนดให้ข้อใดมีการสรุปไว้ดังนี้ ข้อใดถูกเนาะ A มีความเป็นเบสอะมองเรื่องความเป็นเบส มองเรื่องความเข้มข้น มองเรื่อง pH ดังนั้นก็ไม่พ้นการคิดให้มันเป็นโมลาร์เนาะลูกเนาะแสดงว่าจาก K เนาะเราคิด เค โอ เอช พี่ฝนคิดเลยนะ มันก็จะเกิดจาก ศูนย์จุดสองแปด สามสิบเก้า บวก สิบหก บวก หนึ่ง หารด้วย ห้าสิบหก อันนี้หน่วยออกมาเป็นโมล แต่ว่าต้องหารด้วย ศูนย์จุดห้า อีก จุดสองแปดหาร ห้าสิบหก หารจุดห้า ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมลาร์ ตรงนี้ความข้นของ เอ็น เอ โอ เอช ศูนย์จุดสี่ หารด้วย สี่สิบ อันนี้เป็นโมลเฉยๆ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ เอ้ย ลิตร จุดสี่หารสี่สิบหารจุดหนึ่งได้ศูนย์จุดหนึ่งโมลาร์จุดสี่หารสี่สิบหารจุดหนึ่งศูนย์จุดหนึ่งเนาะจุดสองแปดหารห้าสิบหกหารจุดห้าจุดศูนย์หนึ่งโอเคค่ะ แสดงว่าถ้าคิด pH no pOH อันนี้ได้สอง pOH อันนี้ได้หนึ่งดังนั้น pH สิบสองดังนั้น pH สิบสามลูกนะ ดังนั้น A มี pH สิบสองข้อนี้ถูก B มีความเข้มข้น B มีความเข้มข้นศูนย์จุดหนึ่งข้อนี้ผิด สารละลาย A มีความเป็นเบสมากกว่า A มีความเป็นเบสน้อยกว่าหรือเปล่า เพราะว่า pH มันสิบสองเนาะ B มันสิบสามดังนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกก็ต้องเป็นข้อคอควายเท่านั้นโอเคนะ อ่ะ ใครผ่านแล้วกดยกมือพี่ฝนเหมือนเดิม โอเคนะคะ ง่ายเนาะต่อไปลูก indicator